สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผม นนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ผมยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของกัมพูชาหรือว่าทหารของเขมรนี่แหละครับ ที่มันเคลื่อนกำลังเข้ามายึดเนินเจ็ดสี่ห้าในพื้นที่ช่องบกตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนอกนั้นนะครับกองกำลังทหารของกัมพูชากองกำลังทหารของเขมรเนี่ยยังได้รุกล้ำเข้ามายังผืนแผ่นดินไทยในพื้นที่ช่องบกก็ใช่ในพื้นที่ตรงข้ามกับปราสาทโดนตวนช่องตะเท่าอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็ใช่คือขณะนี้นะครับกองกำลังทหารของกัมพูชาหรือว่า เรียกอย่างเพราะพริ้ง ไพเราะสนอหูก็คือทหารของเขมร มันได้รุกล้ำอาณาเขตเข้ามาเมื่อวันวันที่ผ่านมามีข้อมูลข่าวสารลือสะพัด บอกว่าทางผู้ใหญ่ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ได้ส่งให้นายทหารชั้นผู้ใหญ่ เข้าไปพูดคุยไปไกล่เกลี่ยไปเจรจา ให้กองกำลังทหารของเขมรออกจากพื้นที่บริเวณเนินเจ็ดสี่ห้าช่องบกก็อย่างนั้นจากนั้นข้อมูลต่อมาบอกว่าทางฝั่งของทหารเขมรทหารกัมพูชากว่าร้อยนายเนี่ยยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งผมก็ได้นำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบแต่เมื่อช่วงสายๆที่ผ่านมาเนี่ย มีแหล่งข่าวในพื้นที่ได้ติดต่อเข้ามาบอกว่าพี่นนท์ลุงนนท์ข้อมูลเมื่อวานเนี่ยมันเป็นข้อมูลลับลวงพราง เป็นข่าวหลอกเป็นข่าวลวงว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยยังไม่ได้ถอนกำลังถอยออกจากบริเวณเนินเจ็ดสี่ห้าช่องบกเลยว่าอย่างนั้นจากนั้นก็ได้สอบถามได้พูดคุยเรื่องข้อมูลข่าวที่มาที่ไปว่ามันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรเออทำไมจึงมีข้อมูลหลุดบอกว่ากองกำลังทหารของกัมพูชาถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับผมก็ได้เช็คข้อมูลบอกว่ามันถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่จริงหรือไม่นะครับซึ่งแหล่งข่าวในพื้นที่เขาก็ยืนยันบอกว่ายัง ทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยยังไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ส่วนที่บอกว่ามีข้อมูลนายทหารชั้นผู้ใหญ่เดินทางเข้าไปในพื้นที่ถามว่าเดินทางเข้าไปจริงไหม แหล่งข่าวบอกว่าได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่จริงแต่ว่าไม่ได้เดินทางเข้าไปในฐานปฏิบัติการบริเวณ เนินเจ็ดสี่ห้าซึ่งทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเขาครอบครองอยู่ไว้อย่างนั้นไปไม่ถึง แต่ว่ามีการพูดคุยบอกว่าให้ทหารของกัมพูชาให้ทหารของเขมรเนี่ยให้ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่บริเวณเนินเจ็ดสี่ห้านะว่าอย่างนั้นจากนั้นผู้ใหญ่ท่านดังกล่าวเนี่ยนะครับก็รีบขึ้นฮอเดินทางกลับส่วนน้องๆในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่า เดินทางจากพื้นที่ข้อพิพาทเนี่ยหลายชั่วโมงกว่าจะเข้ามาถึงฐานที่ตั้ง ในพื้นที่ช่องบกว่าอย่างนั้นเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงนะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามแต่ในเมื่อมันเป็นข้อมูลข่าวสารผมมีความจำเป็นที่จะต้องหยิบยกนำมาพูดนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังฟังแล้วจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจากนั้นนะครับน้องๆเขาก็บอกว่ามันมีภาพหลุดก็เลยถามว่าเฮ้ยภาพหลุดยังไงน้องๆเขาก็บอกว่าภาพต่างๆที่มันหลุดออกมาก็คือหนึ่งภาพของเขมรที่มันลุกล้ำอาณาเขตประเทศไทยเข้ามาขุดคูเลตเข้ามาขุดหลุมเพาะมาสร้างบังเกอร์เออประมาณนี้มันเป็นข้อมูลหลุดจากทางฝั่งของเขมรแต่ว่าผู้ใหญ่เขากำลังสงสัยว่า ทหารคนไหนจากหน่วยงานใด ส่งข้อมูลภาพพวกนี้ให้มันหลุดออกมาในโลกโซเชียลว่าอย่างนั้นขณะนี้เขาก็มีการกำลังติดตามข้อมูลอยู่ว่าใครเป็นผู้ปล่อยภาพเหล่านั้นออกมาภาพเหล่านั้นจริงๆแล้วเขาบอกว่า มันเป็นภาพความลับ เป็นภาพที่ต้องปกปิดไว้อย่างนั้นผมถามหน่อยจะปกปิดทำไม ในเมื่อกองกำลังทหารของเขมรของกัมพูชาเนี่ยมันลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาจริง มันเคลื่อนพลเข้ามาเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามา พี่น้องประชาชนในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเขารู้หมดแล้ว ว่ากองกำลังทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยหนึ่งมันได้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ใกล้กับสามเหลี่ยมมรกต ก็คือบริเวณพื้นที่ใกล้ๆกับศาลาตีมุกศาลารวมใจที่ทางฝั่งของเขมรเขาเผาไป ตอนนี้ทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยก็มาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวและสั่งห้ามไม่ให้ทหารไทยเนี่ยเข้าไปในพื้นที่นี่คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็คือเนินเจ็ดสี่ห้า ทางฝากฝั่งของกัมพูชาทางฝากฝั่งของเขมรเนี่ยเขาก็ห้ามไม่ให้ทหารไทยเข้าไปใกล้ฐานปฏิบัติการของเขา ข้อมูลที่สาม กองกำลังทหารของเขมรเนี่ยได้ลากรถถังลากปืนใหญ่ เข้าไปตั้งฐานปฏิบัติการตรงข้ามปราสาทโดนตวนใกล้ๆกับเขาสัตตโสม ซึ่งเคยเป็นสมรภูมิรบ ข้อมูลนี้นะครับมันสามารถอ้างอิงมันสามารถยืนยันได้ น้องๆในพื้นที่เนี่ยเขาก็รู้ผู้คนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตะเข็บชายแดน ด้านจังหวัดศรีสะเกษด้านจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเขาก็รู้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าปกปิดเลยครับสถานการณ์เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบไหนอย่างไรนะครับก็รายงานให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ รับทราบเถอะนะครับให้เขาได้นอนหลับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลขณะนี้ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนพี่น้องทหารซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจตามตะเข็บชายแดนไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี เขามีความห่วงใยมีความกังวล อาจจะกินไม่อิ่ม นอนไม่หลับด้วยซ้ำเพราะว่าข้อมูลข่าวสารอ่าคือตอนนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะโด่งดังแต่ว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองบอกว่าสถานการณ์มันปกติมันปกติว่าอย่างนั้น เออทีนี้ทางทหารในพื้นที่เด็กเขาบอกว่ามันไม่ปกตินะว่าอย่างนั้นเออมันมีการอ่าเรียกส่งกำลังเข้าไปส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปพี่น้องในพื้นที่เนี่ยเขาเห็นแต่ว่าพี่น้องในโลกโซเชียลเนี่ยไม่เห็นแต่ด้วยเหตุที่ว่าลุงนนท์เนี่ยมีพรรคพวกมีเพื่อนพ้องมีน้องๆในพื้นที่นะครับก็ รายงานเข้ามาแจ้งเข้ามาส่วนข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นอย่างไร นะครับเออทหารในพื้นที่เขารู้ประชาชนในพื้นที่เขารู้เพราะฉะนั้นเมื่อวานที่มีข้อมูลแพร่สะพัดในโลกโซเชียลบอกว่ากองกำลังทหารของกัมพูชากว่าร้อยนายเนี่ยได้ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่บริเวณเนินเจ็ดสี่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแต่ในข้อเท็จจริงตามแหล่งข่าวที่ได้แจ้งมาที่ได้รายงานมาให้กับผมเนี่ยบอกว่ายังไม่มีการถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่กองกำลังฐานของกัมพูชาเนี่ยมีการตรึงกำลัง เออมีการเคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่มีการตัดเส้นทางเข้าไปในพื้นที่เพื่ออะไรเพื่อเปิดเส้นทาง ยานพาหนะในการสนับสนุนหากเกิดการสู้รบทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยจะได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาต่อสู้มาบวกกับทหารไทยได้ว่าอย่างนั้นถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหม หน่วยข่าวความมั่นคงภายในเนี่ยเขารู้ดี นะครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรแต่ผมก็เข้าใจ เข้าใจว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยอาจจะมีความกังวลว่าพี่น้องประชาชนคนไทยอาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยอาจจะตื่นตระหนกและตกใจ เออก็เลยพยายามประคองสถานการณ์ประคองเกมว่าเออไม่มีอะไรนะเออสถานการณ์ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเออยังปกติสุขอยู่ว่าอย่างนั้นแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาผมก็มีข้อมูลข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าช่องอานม้าเนี่ยเตรียมปิดเป็นครั้งที่สองเพราะว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันไม่ปกติจำเป็นที่จะต้องปิดด่านช่องอานม้า เป็นครั้งที่สองว่าอย่างนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับอันนี้พี่น้องในพื้นที่ถ้ามีข้อมูลข่าวสารก็แจ้งมาให้ผมได้รับทราบด้วยนะครับส่วนข้อมูลที่บอกว่ากองกำลังทหารของกัมพูชาของเขมรเนี่ยได้ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่เนินเจ็ดสี่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวในพื้นที่บอกว่ายังไม่มีการถอนกำลังออกจากพื้นที่มีแต่การเพิ่มเติมกำลังเข้ามาส่วนข้อเท็จจริงมันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคงมีผู้ใหญ่ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองออกมาพูด คลิปนี้คุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ